เสียงแหบเสียงแหบ อ่าแล้วนะคะ เออพี่พี่สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงหนูแหบมากเลย อืม แล้วเข้ามาได้แล้วงั้นก็มานิ่งต่อเลย I love cats จากเวนเดนในการถ่าย เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี อ่านะคะ นี่นะคะ กดไปที่คำเฟือง ไปกดปิดเสียง กดปิดแล้วก็ปิดเพลงไปนะ ถ้าตามไปขออภัยนะคะ จะปิดมันเลยดีหมดเลยเนาะ คอมเมนต์ด้วยนะคะปิดไม่ ในด้วยนี่ก่อนข้อไปเยี่ยงซิมปไลแฟนหนุ่มนะคะ นี่ค่ะ กะว่าจะโหลดเสียงปั๊มอีกนะเนี่ย ดูแล้วไม่ต้องปั๊มไม่ก็เทเหมือนกัน ไม่ต้องปั๊มเลยอ่ะ มันเงียบไปไม่ชอบ โอเคเสร็จละ อืมเพิ่งกลับมาเนี่ยนะเนี่ย อุ้ยคนโทรมาค่ะ อืม เค้ก ล้วนๆ จะว่าไงอันนี้คือมันจะเพิ่มทีละหนึ่งมันจะไม่เหมือนปกตินะคะทุกคน ปกติมันไม่ได้เพิ่มทีละหนึ่งไงเออ รู้เอาไว้ด้วย อย่างนี้สิอย่าใช้ไฟฟ้าแล้วกันนะเพื่อใช้เงินแต่เพชรดีกว่านะอืม อืมอืมดีเลยอ่ะ อืม คือ ห้าปีที่แล้วผมเคยได้แบบ ไม่รู้ว่ามันคือที่คาดผมหรืออะไรนะคะแต่มันเป็นแบบมงกุฎอ่ะเออชอบมากน่าจะเห็นปะ ไม่ได้ปีที่แล้วเคยได้อยู่แล้วผมก็เคยคุยเนาะ <laughs> ไม่หรอ สวยมากบอกเลยว่าชอบสุดไปเลยนะ แต่จริงผมไม่เหมือน สีมัน แซด อี พี โอ อ่ะเออ ขอเปลี่ยนเป็นทรงผมยกกันอยู่นะมีไหมมีไหม ขอซื้อก่อน ไม่มีก็ให้มันรู้ไปว่าใครสวย <laughs> ไม่มีก็ให้มันรู้ไปว่าใครเลิศ หนูจะไม่ซื้อให้เปลืองเงินนะหนูจะซื้ออันนี้ดีกว่านะเออ อันไหนเหมือน แซด อี พี โอ หนูก็ใช้อันนั้นแหละค่ะเออเหมือนโอเค นะฮะ นะฮะสุดติ่งฮะ นี่คือโอนะเหมือนมาก เออชอบสีม่วง เอออย่างนี้ที่น่ารัก ไป มิสนี้มากค่ะ คือสายของฉัน คือสายของฉันแป๊บนึงเดี๋ยวดัดจอนที่แต่งตัวเสร็จเลยนะ อ๋อดัดแต่งตัวเสร็จแล้วอือฮึ เปลี่ยนคนนะทุกคน
แต่สุดท้ายแล้ว
นี่มีป่ะเนี่ย
นั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้
นี่ไง
ไหนพูดสิรักพ่อมิก
อุ้ยขอบคุณครับพ่อมี แป๊บหนึ่ง
เลยนะแต่ปรากฏว่าพอ
ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับผม
เตรียมผ้าอนามัยนะ
เอาไปคนนี้อืมดี
นางรู้แต่เตรียมไม่ได้นางมาถึงเลยพี่เดินไปเซเว่น
โคตรเงียบ
อย่างนั้นเอาอย่างนี้
เงียบได้ใจ โคตรเงียบทุกคนโคตรเงียบ โคตรเงียบจริงๆนะโคตรเงียบ อือหือโคตรเงียบ มามาแข่งขันกันตรงนี้โดดยัง โอ้ตายละ แม่ มันนะ เซฟฉันหน่อยก็ยังดี เออนานมากเดี๋ยวให้ดูเพื่อนทีหลัง เฮ้ยมันนานจังอ่ะอ๋อ โอเค เอ้า นี่สวยดู อืมได้แล้วเว้ยเป็นอย่างนี้เนี่ย อืมหกเก้า เออเอออืม จะซื้อของลองซื้อตั๋วราคาแพงหน่อย เฮ้ยจุดหมาย อะไรนะการซื้อการเจอเชิญ หัวข้อสุนานิกาแห่งกีฬาอ๋อร่วมการประกวดเป็น จัดจากโลกคนต่อไปครับผม ประกวดพอดีเลย <laughs> อืม ขอแสดงความยินดีด้วย นี่จากฤดูหนาวในแดน ไม่แก่ฤดูหนาวปีที่แล้วนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วย ฤดูหนาวปีที่แล้วนะทุกคน ดีอ่ะแบบเออ my god กีฬาเหรอ เอ้าไม่รู้เขาแจกกันยังไงวะกีฬาเนี่ยขอดูคนอื่นแต่งก่อน วันนี้เสี่ยดูคนอื่นก่อน กลางคืนประกวดดินแดง สาวมากพิเศษสุดๆ เอ๊ะ เอาสองวันเองเหรอ ดูดิเฮ้ยนี่ไงอ๋อกีฬาจริงด้วย กีฬาใช่ไหมทุกคน ปะกีฬานะคะ อันนี้ใช่กีฬาไหมอันนี้น่าจะเป็นแบบทริปเดะอะไรนะลืมละเสื้อ กีฬาอะไรวะกีฬาอะไรดีเนี่ย น่ากลัว <laughs> น่า ดูเหมือนคนเล่นกีฬามาก <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ ทิ้งตัวมันอายุไปแล้วนะเอานี่ใส่ตัวนี้ <laughs> ถ้าทำไมไม่ใส่ใส่แล้วหนึ่งอันโอเค แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะทำไมมันไม่ มันไม่ออกค่ะทุกคน มันไม่ออก มันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออก คนนี้ดิมันไม่ออกมันไม่ออกให้อ่ะมันไม่ออกมันไม่ออก มันไม่กีฬา กีฬาอะไรเนี่ยอันนั้นกีฬาอะไร กีฬาอะไรวะ แป๊บนึง อย่ารู้มากว่าไหนของไทย มันดูไม่ออกนะของไทย เออเจออันนี้มันเหมือนของไทยนะนะ เหมือนนะมันดูไม่ออกอ่ะขอโทษ อืมใส่อันนี้แล้วกันนะของไทยมาก เสร็จแล้วอ่ะ <laughs> กีฬา เสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ เราไปดูวะ ใครอยากเล่นอยู่อือหือกลับหัวไปกับหัวมา อืมจะไปเสียอันนี้ดีกว่า เออแล้วหานะแย่มาก น่าหาจะซื้อ อื นานเนาะ อืมไม่ซื้อ เสียเงินซะเลย เสียเงินค่ะ รอนานมากไม่ไหวอ่ะทุกคนแล้วนี่ก็สร้างกับหัวจริงๆเลยทุกคน โหกับหัวไปปล่อย อืมสวัสดี นี่มันซื้อไม่ได้ อืม นาน เราว่ามันต้องอ่าพัฒนาเกมใหม่ละมั้งน่ะ หรือแซเอาดีทุกคน ไม่ได้อ่ะทุกคน เฮ้ย นานมากบอกเลย ประมาณสองสามนาทีละ อืม เจอปัญหานี้อีกแล้วอ่ะโอ้โหปัญหามันเยอะจังเกมนี้ เฮ้ยให้รู้วิธีแก้บอกด้วยอืม ถ้าแต่งตัวเสร็จอ่ะ หน่อย หน่อยโอ้นี่นี่อ่อนน้อยน้อยไม่จริง น้อย น้อย นั่นมันใช่ โอ้น้อย น้อยนี่เออหนูเคยได้มากดคิด อันน้อย อันน้อยอันกลางใจใจใจกลางใจใจเรารักเธอนะ เป็นไงล่ะ อ๋อไม่อะ ที่เรายังได้อยู่เลยอ่ะไม่อะไรแปลกๆเลย ยิ้ม อืม นี่ไงโปรโมชั่น ซื้อไม่ได้อ่ะไม่ยอมอ่ะ ซื้อไม่ได้อ่ะ ไม่ยอมอ่ะมันซื้อไม่ได้อ่ะอะไรอ่ะ ซื้อไม่ได้อ่ะ สงสารหน่อยดิมันซื้อไม่ได้จริงๆทุกคน มันซื้อไม่ได้อย่างที่ใจเราปรารถนามา มันซื้อไม่ได้ อืมทีก็ได้ไปหนึ่งทีมันซื้อไม่ได้อ่ะ นี่มันบอก <laughs> มันซื้อไม่ได้ ดังโคตร advance ไปอีก นานมากคน ว้าว คนผมไม่ชอบเลยอะไรอ่ะ ไม่แฟร์อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆนะโอเค นี่ทุกคนเพื่อนเยอะมาก เพื่อน อืมเลือกไม่ได้ อืม จูดี้เยอะมาก ไปก็ได้จะเงินหน่อย อืมไม่แฟร์เลย อ่ะ อืม บนสุดได้ไหม ฮะ ร้ายยิ่งดีอะ ร้ายมากร้าย อืมดูให้ดีนะคะไปค่ะ เป็นไง จริงไหมล่ะคะกลางใจเธอบอกแล้วกลางใจเธอ เสียงโคตรดังเลยกลางใจเธอ น่าจะที่หมายอ่ะ เอา เอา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  แป๊บนึงนะขอกินตัวมันก่อนเฮ้ยจะปีกได้แล้วเฮ้ยดีใจ อยากซื้อนานแล้วไม่ได้ซื้อทีดีใจ ดีใจมาก ดีใจมากปะ นานเห็นแล้วหนึ่งอย่างก็ไม่บอก <laughs> นี่สวยสุดก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะ เตรียมบอร์ดให้เพื่อนแป๊บนึง นี่ไงเพราะเหตุผลนี้ โถงบอร์ดให้คนอื่นไม่ได้ด้วยอ่ะ เสียใจมาก แก้ไขไว้ค่ะทีมงานทีมงานแก้ไขทีค่ะ โหดได้แต่ตรงนี้ ดูไม่ได้เลยอ่ะ เน่นจ้ะ อย่ามีว่าน่ารักเป่าเป่าเธอมีหวยมากไหมยังยังไม่จบนะ แรงเยอะนั่นนะ <laughs> กลางอยู่แล้ว มันชอบกดกลาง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 มากมาก อะไรก็กลางอ่ะเป็นหมดกลางตลอดกลางทุกครั้งทุกครั้งคราว อ่ะไม่ต้องกดมากแล้วครับ สีตลอดเหรอ กลาง ทำไมเงินมันน้อยจังอ่ะทำไมให้เงินเยอะๆวะ ใช่อ่อนแรงมาก อ่อนแอมาก ใส่อะนะ อันนี้จริงไม่ต้องใส่ห้าคนก็ได้นะเพราะว่านี่มันกากหรอก ดูแล้วนะ ยังไม่ได้ใครอีกวะ รอสองคนก่อน อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะไม่ไม่ชอบมาก แปลว่า อืมได้หมดแล้วแน่เลยอะเซตนี้ เสียดายนะมากอะเสียไปสอง อ้าวจะมา ตรงกลางอย่างเดียว มันบังคับให้ใครห้าคนว่ะทุกคน มันบังคับ โอ้ยอดหอมมากอดเลย
ไม่อร่อยอย่ามาว่าเจ๊นะ
อีกแล้วอ่ะองุ่นจะเปลี่ยนเป็นอันที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองและอันที่สามแล้วนะ สาม อีกนิดเดียวสามที่หนึ่งอีกแล้วว่าอะไรอ่ะ อันนี้เราไม่พาก หนึ่ง <laughs> ใจร้าย จะได้แฟนค่ะ ได้มาหนึ่งคนเพื่อนตอนนี้น่าจะเหลือสิบคนได้อะค่ะทุกคน แน่อยู่แล้ว มันแน่อยู่แล้ว มันแน่อยู่แล้ว อันนั้นเท่าไหร่หรอ สี่ มันแน่อยู่แล้ว บายทุกคนบ๊ายบายค่ะ บายทุกคน